สวัสดีครับ ไม่ได้อัดคลิป ทักทายกันนานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ วงการโกโก้นะครับ ก็มีการขับเคลื่อนนะครับสำหรับคนที่สนใจปลูกโกโก้อยู่นะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นการเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับ โดยทางสสวนะครับ ร่วมกับสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ก็ออกไปจัดสัมมนานะครับ พบคนปลูกโกโก้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยครับ ผ่านมาแล้วสามเวทีนะครับ เวทีที่หนึ่งก็จัดที่จังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็เวทีที่สองนะครับจัดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เวทีที่สามจัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเมื่อวันสองวันที่สอง วันศุกร์ที่สองนะครับเมษายนที่ผ่านมานะครับ ที่โรงแรม ดี โอ วาย Hotel นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผมก็มีโอกาสนะครับ ได้ไปบรรยายนะครับ เป็นวิทยากรด้วยนะครับ ในการที่ในฐานะของคนกลางน้ำนะครับ ซึ่งในวันนั้นก็มี คุณติ๊กนะครับ นักวิชาการจากสถาบันวิจัยพืชสวนนะครับชุมพรก็ไปเป็นวิทยากรด้วย แล้วก็มีคุณบอสนะครับ ซึ่งอยู่ในกระบวนการของกลางกลางน้ำและก็ปลายน้ำนะครับ เป็นคนที่เป็นบริษัทที่รับซื้อโกโก้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีเวทีอื่นๆอีกนะครับ วันที่แปดเมษายนนะครับ ที่ทีการ์เด้นรีสอร์ทที่จังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ภาคเหนือนะครับ ใครอยู่ใกล้จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนไปร่วมได้ครับ ซึ่งทางสสวนะครับ ก็เป็นการอบรมคลัสเตอร์นะครับ ก็คือเรียกว่าเชื่อมโยงธุรกิจโกโก้ในทุกๆมิติเลย ผมว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ที่ทำให้คนโกโก้มาเจอกัน แล้วก็ในรายละเอียดเดี๋ยวผม teaser ครับ insert เข้าไปให้นะครับ ก็คือว่า เดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับ ก็จะวนเวียนไปยันนครสวรรค์เพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดหนองคายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้นะครับ ผมว่าต้องเข้าไปเลยนะครับ ไปเห็นบรรยากาศสดๆนะครับ ของกลุ่มคนโกโก้ในบนบนที่นั่นนะครับ ก็ทำให้เราได้เจอกันมากขึ้นนะครับ กลุ่มคนโกโก้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็ได้พบกันนะครับ ก็เพราะงั้นนะครับ นี่ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะ ปีนี้ฤดูฝนมาเร็วนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ ก็เรียกว่าวันที่หนึ่งพฤษภาปีนี้หน้าฝนมาเร็วมากนะครับ ใครที่ เตรียมปลูกโกโก้ก็นะฮะได้ฤกษ์แล้วนะครับ ก็เตรียมปลูกได้เลย แล้วก็ ที่วิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ ในที่นี้นะครับก็มีการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโกโก้นะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่ซึ่งเรานำช็อกโกแลตนะครับ ที่ เรียกว่า เอาจากเมล็ดนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ มาไว้ที่นี่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งเสริมกันสนับสนุนกันนะครับสำหรับใครที่ปลูกแล้วก็โกโก้ก็จะเป็นผลแล้วนะครับ ผมรู้เชื่อว่ากระบวนการต่อไปเนี่ยก็มาเรียนรู้นะครับในการแปรรูปนะครับ เราจะได้ ร่วมกันพัฒนานะครับในผลิตภัณฑ์ของช็อกโกแลตนะครับของโกโก้ ทำให้ผู้บริโภคครับมีความมั่นใจมีความรับรู้นะครับ มีความเชื่อใจว่าโกโก้ของประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ตอนนี้ผมมีเครื่องคั่วโกโก้นะครับ แล้วก็มีตัว คัดแยก เมล็ดโกโก้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ